สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่โจ้ Channel พามาหมักไก่สมุนไพรเด้อค่ะ เป็นปีกไก่เนาะค่ะ เฮาจะเอาหมักเสร็จแล้วเรียบร้อย ปีกไก่สมุนไพรเฮาก็จะเอาไปทอดเนาะค่ะ หมักเสร็จเรียบร้อย ไปทอดกินกับตำบักหุ่งเด้อจ้าพี่น้องค่ะ กลับมารับชมการทอดปีกไก่หอมๆ ปีกไก่สมุนไพรกับแม่โจ้เด้อค่ะเด้อ
ปีกไก่บังเด้อค่ะพี่น้อง บัง เพื่อให้เขาเนื้อเขาหนังกับบังเด้อค่ะ
ค่ะพี่น้อง ปีกไก่สมุนไพรทอดเสร็จแล้วเด้อจ้า หอมๆ ร้อนๆ เลยเด้อจ้า ทีนี้เฮาจะไปตำบักหุ่งกันเด้อจ้า
คือเป็นตาแซ่บแท้แม่ หนูกินอันนี้ บ่ทันได้อยู่ 50 ละ อยู่เลยเนาะ
ค่ะพี่น้อง ทอดปีกไก่สมุนไพรเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เฮามาจะตำบักหุ่งกันเด้อจ้า มาตำปลาร้าแซ่บๆ จ้า ตำบักหุ่งบ้านๆ เฮาค่ะ ใส่ปลาแดกต่อนแซ่บๆ เด้อพี่น้อง มาค่ะ มาตำบักหุ่งกินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง
มีเฟซบุ๊ก ขอโทษนะคะ มียูทูบเนาะค่ะเนาะ ยูทูบของแม่โจ้ Channel นำเด้อค่ะ ยั่วๆ ค่ะ นี่ค่ะ ปลาร้าตอนตัวบักใหญ่พี่น้อง มาค่ะ มาเทกันเลย ตำยามใดก็บ่เบื่อพี่น้องค่ะ ตำบักหุ่งบ้านๆ เนาะพี่น้อง แซ่บ ตำใส่บักกอกใส่ปลาร้าตอนบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย แซ่บเด้อ เสียงโคตรครกโคตรสาก คิดฮอดบ้านเนาะค่ะเนาะ ปลาร้าไม่เอาเบื่อพี่น้อง ปลาร้าตอนพี่ กรอบ นี่ค่ะ ปลาร้าตอนทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นตอนๆ เลยพี่น้อง มาค่ะ ได้แล้ว ตำบักหุ่งเด้อค่ะเด้อ ใส่บักกอกใส่ปลาร้าตอนบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ